เมื่อจบเรื่องความสัมพันธ์ก็จะมาขึ้นเรื่องฟังก์ชันฟังก์ชันนั้นคืออะไรมาดูนิยามครูหยิบนิยามมา2ตัวให้เราดูกันตัวแรกเขาบอกว่าฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ที่สมาชิกในโดเมนแต่ละตัวจับคู่กับสมาชิกในเลนส์ของความสัมพันธ์เพียงตัวเดียวเท่านั้นนิยามตัวที่2ที่ครูหยิบมาเขาบอกว่าฟังก์ชันคือความสัมพันธ์ซึ่งสําหรับคู่อันดับ2คู่ใดในความสัมพันธ์ ถ้ามีสมาชิกตัวหน้าเหมือนกันแล้วตัวหลังจะต้องไม่ต่างกันนี่คือนิยามที่หนังสือเขาให้เอาไว้ถ้าเกิดจะให้สรุปเป็นภาษาเราง่ายๆก็คือฟังก์ชันนั้นมันคือความสัมพันธ์ที่สมาชิกตัวหน้าจะต้องไปจับตัวหลังเพียงตัวเดียวเท่านั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่สมาชิกตัวหน้าไปจับตัวหลังมากกว่าหนึ่งตัวความสัมพันธ์นั้นจะไม่เป็นฟังก์ชันทันทีหรือภาษาบ้านๆเราอีกก็คือ ตัวหน้าต้องไม่หลายใจครูยกตัวอย่างความสัมพันธ์นี้ครูมีเซต a ที่เป็นเซตของผู้ชายกับเซต b ที่เป็นเซตของผู้หญิงและมีความสัมพันธ์แอบชอบตามลูกศรดังนี้จะเห็นว่าครูวิทย์แอบชอบเจนนี่คนเดียวครูเกียงแอบชอบลิซ่าคนเดียวครูเพียวแอบชอบโรเซ่คนเดียวความสัมพันธ์ตามแผนภาพนี้จะเป็นฟังก์ชัน เพราะว่าสมาชิกตัวหน้าอย่างครูวิทย์ก็ไปชอบเจนนี่คนเดียวครูเกลี้ยงไปชอบลิซ่าคนเดียวครูเพียวไปชอบโรเซ่คนเดียวความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันแต่ถ้ามันเหลืก็ตามมีคนในตัวหน้าอย่างน้อยหนึ่งคนหลายใจยกตัวอย่างสมมติสมมุติครูเพียวไปแอบ,บชอบทั้งโรเซ่แล้วก็จีซูจะเห็นว่าความสัมพันธ์นี้มีคนหลายใจถ้าเกิดความสัมพันธ์มีคนหลายใจแบบนี้ ไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเองมาดูตัวอย่างจงพิจารณาว่าความสัมพันธ์ใดเป็นฟังก์ชันจากแผนภาพที่กำหนดให้ต่อไปนี้อันแรกการจะดูว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่ก็เช็คว่าตัวหน้าหลายใจไหมอย่างนี้ลบ3ไปจับ9ตัวเดียว -3 ไปจับ 9, ้าตัวเดียว2ไปจับ4ตัวเดียวแปลว่าความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชันเพราะว่าตัวหน้าไม่หลายใจ ความสัมพันธ์สอล่ะถ้าเราดูจะเห็นว่ากอไก่ไปจับทั้งคณิตและภาษาอังกฤษในความสัมพันธ์สอมีคนหลายใจความสัมพันธ์นี้จึงไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเองตัวอย่างถัดมาจงพิจารณาว่าความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่ทีนี้ถ้าเกิดโจทย์กำหนดมาเป็นแบบบอกเงื่อนไขแบบนี้วิธีการจะเช็คว่าความสัมพันธ์นั้น เป็นฟังก์ชันไหมก็ให้ทําการเลือกตัวหน้าหรือเลือก x เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลือกมาเช็คว่าคนที่เราเลือกมาหลายใจหรือไม่มาดูข้อ1น,นะข้อหความสมาัมพันธ์อัคือเซตของกับคู่ดับ xy โดยที่ y เท่ากับ2วิธีการเช็คก,ก็คือให้เราเลือก x มาเป็นใครก็ได้สักหนึ่งคนเพื่อมาเช็คว่า x ที่เราเลือกหรือคนที่เราเลือกหลายใจไหมจับคู่มากกว่า1คู่ไหม ครูให้ x เป็น5และกันจริงๆให้ x เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เราแล้วมาดูว่าถ้า x เป็น5จะได้ y เป็นอะไรถ้า x เป็น5ถ้าคู่นับตัวหน้าเป็น5ตัวหลังจะได้เป็นอะไรมาดูที่ความสัมพันธ์เขาบอกว่า y เท่ากับ2 y ก็คือตัวหลังแปลว,ว่าตัวหลังต้องเป็น2ดังนั้น5จะไปจับคู่กับ2 และเป็นตัวอื่นไม่ได้อีกแล้วดังนั้นความสัมพันธ์ r 1เป็นฟังก์ชันเพราะว่า5หรือคนที่เราเลือกมาไปจับคู่1คนเท่านั้นถัดมาข้อ2 r 2ให้ r 2เป็นเซตของคู่อันดับ x y โดยที่ y เท่ากับ x ความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่าตัวหน้ากับตัวหลังจะต้องเท่ากัน เหมือนเดิมกำหนดให้ x เป็นใครก็ได้แล้วแต่เราในที่นี้ครูให้ x เป็น10แล้วกันมาดูว่า10จะจับคู่กับใครบ้างถ้าตัวหน้าเป็น1 0 x เป็น10จะได้ตัวหลังเป็นอะไรนี่ความสัมพันธ์บอกว่า x กับ y เท่ากันแปลว่าตัวหน้ากับตัวหลังเท่ากันตัวหลังก็จะต้องเป็น10เป็นคู่ดับ10บ0แล้วก็ตัวหลังเป็นใครอีกไม่ได้แล้วนอกจาก10ดังนั้น10ไปจับคู่กับ10ตัวเดียว R2 จึง เป็นฟังก์ชันมาดูว่า3ามามเป็นเซตของคูณดับดับ x y โดยที่ y เท่ากับ3 x ยกกำลังสเหมือนเดิมกำหนดให้ x เป็นใครก็ได้คูให้เป็น1แล้วกันถ้าให้ x เป็น1จะได้ y เป็นอะไรจากความสัมพันธ์นี้ y หรือตัวหลังมันเกิดจาก3คูณกับ x ยกกำลังสขอมาที่กระดาษทด y เท่ากับ3 x ยกกำลังสตอนนี้เราให้ x เป็น1แ。แปลว่าตัวหน้าเป็น1 y หรือตัวหลังจะเป็นอะไรก็หาได้จาก3คูณ x ยกกำลังสตอนนี้ x เราเป็น1ก็เป็น3คูณ1ยกกำลังสองกลังสก็เป็น1คูณกับ3จึงได้ y เป็น3และเป็นคนอื่นไม่ได้อีกดังน,นั้น1ไปจับคู่กับ3 1ไปจับ3ตัวเดียวดังนั้น ข้อ3 R3 ก็จึงเป็นฟังก์ชันข้อ4 R4 เป็นเซตของคู่อันดับ xy โดยที่ y เท่ากับลบรูท x และ x มากกว่าหรือเท่ากับ0ความสัมพันธ์ r กํากำหนดว่าความสัมพันธ์คือ y เท่ากับลบรูท x และ x นั้นต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0แปลว่าเวลาเราเลือกใครจะต้องเลือกตัวที่มันมากกว่าหรือเท่ากับ0นั่นเองอมาเช็คกันหน่อยข้อ c ให้ x เป็นใครก็ได้และแต่เราครูให้เป็น4แล้วกันถ้าตัวหน้าเป็น4จะได้ตัวหลังเป็นอะไรจากความสัมพันธ์นี้ y เกิดจากลบูท x มาที่กระดาษโทดด้านบน y เท่ากับลบรูท x y มาจาก root ลบรูท x เราเป็น4แล้วเป็นรูท4รูท4ถอดลงมาเป็น2เจอลบก็กลายเป็นลบ2แปลว่าถ้าตัวหน้าเป็น4ตัวหลังจะได้เป็นลบ2และเป็นใครไม่ได้อีกแล้วแปลว่า4ไปจับลบ2ตัวเดียวดังนั้นความสัมพันธ์น้า4ก็ เป็นฟังก์ชันสุดท้าย a 5 a 5เป็นเซตของู่้ันับ xy โดยที่ y กำลัง2เท่ากับ x และ x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0อ่ามันเดิมครูให้ x เป็น0และกันถ้า x เป็น0ตัวหน้าเป็น0จากความสัมพันธ์ y กำลัง2เท่ากับ x ตอนนี้ครูให้ x เป็น0 y กํลัง2เท่ากับ0ดังนั้น y ตัวเดียวจึงเป็น0นั่นเองได้เป็นคูณดับ0 0จะเห็นว่า0ไปจับ0ตัวเดียวแต่อย่าเพิ่งตอบว่าเป็นฟังก์ชันในกรณีนี้อย่างตัวอย่างข้อ5นี้ คนหลายใจเขาแอบซ่อนอยู่บางครั้งเราหยิบใครมาเราเลือก x มาบางทีเราอาจจะไปเจอคนใจเดียวพอดีแต่คนหลายใจมักจะซ่อนอยู่เสมอดังนั้น0ูย์ใช่แต่มันยังมีคนหลายใจซ่อนอยู่ลองดูถ้าเปลี่ยนคูให้ x เ,เป็น4ถ้า x เ,เป็น4มาดูข้างบนนะ ตอนนี้ครูให้ x เป็น4ตัวหน้าเป็น4ความสัมพันธ์ก็คือ y กำลัง2เท่ากับ x ตอนนี้ y กำลัง2จึงเท่ากับ4ใครยกกําลัง2ได้4ก็ถอดออกมา y จึงเป็น2เพราะว่า2กำลัง2ได้4และลบ2ลบ2กาลัง2ก็ได้4แปลว,ว่าถ้า x เป็น4จะได้ y เป็น2ตัวคือ2กับลบ2 จะเห็นว่า4ไปจับคู่กับ2และลบ2ดังนั้น R5 ความสัมพันธ์นี้ไม่เป็นฟังก์ชันดังนั้นการจะเช็คความสัมพันธ์ว่าเป็นฟังก์ชันไหมอย่าเพิ่งด่วนสรุปตอบจากการหาเพียงตัวเดียวควรหาสัก2-3ตัวเพื่อให้มันชัวร์ว่าในนั้นไม่มีคนหลายใจแล้วดังตัวอย่างข้อที่5นี้อีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดโจทย์ให้มาเป็นกราฟเราจะเช็คย่งไง ครูจเจาห้าตัวเนี้ยไปเขียนเป็นกราฟแล้วลองเช็คดูว,ว่าถ้าดูจากกราฟโจทย์ให้มันเป็นกราฟจะเช็คยังไงว่าเป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันตัวแรก y เท่ากับ2หน้าตาก,กราฟได้เป็นแบบนี้วิธีการตรวจสอบว่ากราฟเป็นฟังก์ชันหรือไม่ให้เราทำการลากเส้นตรงขนานแกน y ให้มันตัดกราฟ จะตัดตรงไหนก็ได้พยายามหาตรงที่มันตัดมากกว่า1จุดถ้าเส้นที่เราลากตัดกราฟ1จุดความสัมพันธ์นั้นจะเป็นฟังก์ชันแต่ถ้าเกิดเส้นที่เราลากตัดกับกราฟมากกว่า1จุดจะไม่เป็นฟังก์ชันดูอย่างอันนี้ y เท่ากับ2ได้เป็นเส้นตรงลากเส้นตรงขนานแกน y ตรงไหนก็ได้ครูลากลงมาตรงนี้ปึ้งจะเห็นว่าเส้นที่เราลากกับกราฟตัดกัน1จุดความสัมพันธ์นี้จึง เป็นฟังก์ชันถัดมา y เท่ากับ x ลากเส้นตรงขนานแกน y ตรงไหนก็ได้คุณลากตรงนี้แล้วดูว่าตัดกี่จุดนี่ปึ่งตัด1จุดดังนั้นความสัมพันธ์นี้เป็นฟังก์ชัน y เท่ากับ 3x ยกกำลังสลากลงมาตัด1จุดกราฟนี้ก็ เป็นฟัง์กชัน y เท่ากับลบรู root x ลากเส้นตรงลงมาตัด1จุดเป็นฟัง์กชัน y กํลังสองเท่ากับ x ลองลากลงมาจะเห็นว่าเส้นที่เราลากมันตัดกราฟมากกว่า1จุดดังนั้นความสัมพนันธ์นี้หรือกราฟนี้ ไม่เป็นฟังก์ชันนั่นเองวิธีการตรวจสอบเนาะถ้าเป็นแผนภาพก็มองดูได้เลยถ้าเป็นความสัมพันธ์แบบแจกแจงสมาชิกก็มองดูได้เลยถ้าเป็นแบบบอกเงื่อนไขก็ต้องเลือก x มาเลือกตัวหน้ามาอาจจะต้องสัก2-3ตัวเพื่อให้ชัวร์ว่าคนหน้าไม่มีใครหลายใจแล้วถ้าเป็นกราฟให้ลากเส้นตรงขนานแกน y ให้มันตัดกราฟถ้าตัด1จุดเป็นฟังก์ชันถ้าตัดมากกว่า1จุดไม่เป็นฟังก์ชัน มาดูแบบฝึกหัด1.2ก่อกันข้อ1อันนี้ครูจะพาทาก่อนนะยังไม่ได้สั่งให้ทำเนาะดูไปด้วยกันข้อ 1, 1> จงพิจารณาว่าแผนภาพที่ํำหนดให้ต่อไปนี้แผนภาพใดแสดงความสัมพันธ์ที่เป็นฟัง์กชันมาดูข้อ1วิธีการดูก็คือดูตัวหน้าว่าหลายใจไหมข้อ1นี้ A. จับ1คนเดียว B จับ3คนเดียว C จับ2คนเดียวดังนั้นข้อ 1, 1เป็นฟังก์ชัน ข้อ2เป็นฟังก์ชันข้อ3ไม่เป็นฟังก์ชันเพราะใครเพราะ B นั่นเอง b ไปจับทั้ง1และ2 B หลายใจดังนั้นข้อ3ไม่เป็นฟังก์ชันข้อ4เป็นฟังก์ชันนั่นเองมาดูข้อ2อใหญ่จากแผนภาพหรือกราฟของความสัมพันธ์ต่อไปนี้จงพิจารณาว่าความสัมพันธ์ในข้อใดบ้างเป็นฟังก์ชันและข้อใดไม่เป็นฟังก์ชันข้อ1นนี้ 1>, 1ไปจับคู่2 2ไปจับคู่2 3ไปจับคู่6นั้นข้อ1แผนภาพนี้เป็นฟังก์ชันเพราะตัวหน้าไม่หลายใจข้อ2เป็นการแสดงของเส้นจำนวนจะเห็นว่าลบ3ไปจับลบ1ตัวเดียวลบ2ไปจับ0ตัวเดียวลบ1ไปจับ1ตัวเดียว0ไปจับ2ตัวเดียว และไปเรื่อยๆจนถึง n n จะไปจับคู่กับ n บวก2ตัวเดียวดังนั้นข้อ2นี้เป็นฟังก์ชันถัดมาข้อ3เป็นกราฟกราฟที่เป็นเหมือนขัน้นบันไดนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่วิธีการใช้ก็อย่างที่บอกลากเส้นตรงขนานแกน y ดูว่ากราฟกับเส้นที่เราลากตัดกันมากกว่า1จุดหรือไม่ ผูรากตรงนี้ปึ่งจะเห็นว่าเส้นที่เราลากกับกราฟทับกันเป็นเส้นเลยแปลว่าตัดมากกว่า 1. จุดข้อ3นี้จึงไม่เป็นฟังก์ชันข้อ .4 ยยๆแบบนี้อยากรู้ก็ลากเส้นตรงลงมาก็จะเห็นว่าตัด 1. จุดแปลว่าข้อ4นี้เป็นฟังก์ชันข้อ .5 ลากลงมา ก็จะเห็นว่าเส้นที่เราลากกับกราฟตัดกัน 1. จุดดังนั้นข้อ5เป็นฟังก์ชันข้อ6ลากมาปึ้งตัด 2. จุดแปลว่าตัดมากกว่า 1. จุดข้อ6นี้ไม่เป็นฟังก์ชันข้อ7ลากตรงไหนก็ได้ลากไปปึ้งจะเห็นว่าเส้นที่เราลากกับกราฟตัดกัน 1. จุดดังนั้นข้อ7 เป็นฟังก์ชันข้อ8ลากดูจะเห็นว่าเส้นที่เราลากกับกราฟตัดกันมากกว่า 1. จุดข้อ8นี้จึงไม่เป็นฟังก์ชันถัดมาข้อ3ใหญ่ความสัมพันธ์ต่อไปนี้เป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันถ้าไม่เป็นจงให้เหตุผลมาดูกันไปทีละข้อข้อ1 เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเซตแบบแจกแจงสมาชิกก็สามารถเช็คดูได้เลยว่าตัวหน้าหลายใจไหมในข้อหนนี้จะเห็นว่าตัวหน้าของอันนี้ก็คือมี3ที่ไปจับคู่กับ b และไปจับคู่กับ c ดังนั้นข้อ1ไม่เป็นฟังก์ชันข้อ2 1จับคู่ a 2จับคู่ a 3จับคู่ a 4จับคู่ a ตัวหน้าจับคู่เพียงตัวเดียวดังนั้นข้อ2นี้เป็นฟังก์ชันมาข้อ3เป็นเซตแบบบอกเงินไข่เนาะโดยความสัมพันธ์คือเซตของคู่อันดับ xy ที่เป็นสมาชิกของ a คูณ a โดยที่ y เท่ากับ x ลบ2เมื่อ a เป็นเซตของลบ2 1, 1 2ลบ1 0ทำยังไง ข้อนี้ก็สามารถเช็คเป็นตัวตัวได้หรือจะเขียนจากความสัมพันธ์ที่เป็นแบบบอกเงื่อนไขให้เป็นแบบแจกแจงสมาชิกก็ได้เพื่อเช็คทุกตัวครูใช้การเช็คเป็นบางตัวแล้วกันเนาะทีนี้ทุกคนเขาบอกว่าเป็นเซตของคู่อันดับ xy โดยที่ y เนี่ยเกิดจาก x ลบ2และก็คู่อันดับ xy เป็นสมาชิกของ a คูณ a แปลว่า x หรือตัวหน้าต้องอยู่ใน A ต้องเป็นในนี้และ y ก็ต้องอยู่ใน A เป็นในนี้เช่นเดียวกันครูเลือกให้ x เป็น2ละกันตัวแรกในการเช็คถ้าเกิด x ครูเป็น2ตัวหน้าครูเป็น2ตัวหลังหรือ y ครูจะเป็นอะไรความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้ วาเกิดจากตัวหน้าลบ2ตอนนี้ตัวหน้าครูคือ2 2ลบ2เป็น0ได้ตัวหลังเป็นศนตัวเดียวถ้าเกิดครูให้ x เป็น1ตัวหน้าเป็น1จะได้ตัวหลังเป็นอะไรก็1ลบ2เป็นลบ1ได้ y เป็นลบ1จะเห็นว่า2ไปจับศูนย์ตัวเดียว1ไปจับลบ1ตัวเดียวดังนั้นความสัมพันธ์ในข้อ3ามนี้เป็นฟังก์ชันข้อ4เป็นเซต ของคู่ดับ xy ที่เป็นสมาชิกของ a คูณ b โดยที่ y น้อยกว่า x เมื่อ a เป็นเซตของศ1และ b เป็นเซตของลบ1 1มาดูความสัมพันธ์กำหนดอ,อะไรบ้างคู่ดับ xy ที่เป็นสมาชิกของ a คูณ b แปลว่าตัวหน้าจะต้องอยู่ใน a ตัวหลังจะต้องอยู่ใน b แปลว่าตัวหน้าต้องเป็น0นย์และ1เท่านั้น ตัวหลังต้องเป็นลบ1กับ1เท่านั้นวิธีนี้ครูจะทำการเอาความสัมพันธ์ที่เป็นเซตแบบบอกเงื่อนไขามาเขียนเป็นแบบแจกแจงสมาชิกเพื่อเช็คดูเลยไล่ไปทีละตัวถ้าตัวหน้าหรือ x ของครูเป็น0ต้องอยู่ใน a เนาะครูเลือกสมาก่อนตัวหลังจะเป็นใคร ความสัมพันธ์บอกว่า y น้อยกว่า x ก็คือตัวหลังน้อยกว่าตัวหน้าตัวหลังมีให้เลือก2ตัวคือลบ1กับ1ใครที่น้อยกว่าตัวหน้าซึ่งตอนนี้เป็น0ก็คือลบ1ลบ1มันน้อยกว่า0ตัวถัดมาตัวหน้าเป็น1บ้างถ้าตัวหน้าเป็น1ตัวหลังเป็นอะไรซึ่งความสัมพันธ์เหมือนเดิมตัวหลังน้อยกว่าตัวหน้า ตัวเทียนน้อยกว่าก็มีลบหนึ่งจึงเป็นคู่อันดับ1นลบหนึ่งจะเห็นว่าศนย์ไปจับลบหนึ่งตัวเดียว1ไปจับลบหนึ่งตัวเดียวข้อ4ความสัมพันธ์นี้จึงเป็นฟังก์ชันข้อ5จะเป็นหรือไม่เป็นข้อ5เป็นเซตของคู่อันดับ xy โดยที่ x กําลังสบวก y กํลังสเท่ากับ4พิธีการเช็คก็คือ ให้เลือกใครบางคนออกมาเพื่อเช็คดูว,ว่าเขาไหลใจหรือไม่ถ้าเกิดครูให้ x เ,เป็น2ตัวหน้าเป็น2จะได้ตัวหลังเป็นอะไรจากความสัมพันธ์นี้มาที่กระดาษทดกระดาษทดความสัมพันธ์คือ x ก,กํลังสงบวก y กํลังสงเท่ากับ4 ตอนนี้ตัวหน้าครูให้เป็น2ก็คือ x เ,เป็น2เป็น2กําลังสองบวก y กําลังสองเท่ากับ4 2กําลังสองคือสบวก y กําลังสองเท่ากับ4 4ย้ายข้างไปฝั่งนูน้นไปลบ4ลบ4เป็น0 y กําลังสองเท่ากับ0ดังนั้น y จึงเท่ากับ0 2จึงไปจับคู่กับ0นั่นเอง 2ไม่จับคูู่นย์ตัวเดียวแต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปอย่างที่บอกควรเช็คให้มากกว่านั้นเผื่อคนหลายใจเขายังซ่อนตัวอยู่อขอลบด้านข้างเลือกใหม่ถ้าเกิดครูให้ x เ,เป็น0ละ่ะถ้าตัวหน้าเป็น0จะได้ตัวหลังเป็นอะไรตอนนี้ x เ,เป็น0จากความสัมพันธ์ x ก,กำลังสงบวก y กำลังสเท่ากับ4 เราเป็น0นจึงเป็น0ูนย์กำลัง2บวก y กําลังสองเท่ากับ4ี่ศูนย์กำลังสองก็เป็น0ฝั่งนี้จึงเป็น y กําลังสองเท่ากับ4 y กําลังสองเท่ากับ4สี่นั้น y จะเป็นใครบ้างใครกําลังสองได้สก็มี2กับลบ2ก็แปลว่าศนจะไปจับคู่กับ2และลบ2จะเห็นว่าศนย์ไปจับคู่กับ2กับลบ2เจอคนหลายใจแล้วคือ0น ดังนั้นข้อ5นี้ไม่เป็นฟังก์ชันเพราะมีศูนย์ที่ไปจับคู่มากกว่า1ตัวฝากแไปพึงหัดไว้4ข้อเป็นข้อ3ใหญ่ข้อ6 7 8 9เช็คดูว่าข้อไหนเป็นฟังก์ชันข้อไหนไม่เป็นฟังก์ชัน